ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้เราสั่งผ่านค่าย True Food นะครับช่วงวันที่9ถึง14 กันยายนนะครับ9ถึง14 เดือน 9 เนี่ย True Food เขามีโปรโมชั่นนะครับสั่ง 200 ขึ้นไปลด 90 บาทครับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 ของ True Food นะครับแล้วก็ใช้คะแนน True Food เป็นส่วนลดค่าส่งของ Lalamove ได้อีกนะครับ1คะแนนเท่ากับ 2 บาททีเดียวนะครับ15 คะแนน 30 บาท 30 คะแนน 60 บาท 45 คะแนนได้ 90 บาทนะครับค่าส่งครับวันนี้เราสนใจคือ Lotus Eat Secon Square ครับเพราะอยู่ใกล้บ้าน <coughs> ราคาเขาก็ไม่แรงนะครับเขาขายเท่ากันทุกขายบนหลายแอปนะครับ Lotus Eat เห็นเคยสั่งจากไปรับเองของ Food Panda ก็มีนะครับของ True Food ก็มีเห็น Line Man รู้สึกจะมีด้วยนะครับ Lotus Eat นะครับราคาก็ปกตินะ50 60นะครับราคา รู้สึกจะแพงกว่า 5 บาท ถ้าซื้อที่ Lotus เพราะว่ากินที่ Lotus เนี่ยมันจะถูกกว่า 5 บาท เพราะเขาจะเขียนว่าแพ็คกลับบ้านเนี่ยนะครับแพ็คกลับบ้านเพิ่ม 5 บาทอะไรเงี้ยแต่ Skyluck เนี่ยแพงกว่า Panda Skyluck ใน Panda เนี่ย70 บาทใน True Food 74 บาทครับมีหลายร้านครับมีหลายร้านก็คือศูนย์อาหารของ Lotus นั่นแหละแล้วตรงแคชเชียร์ที่เป็นจุดแลกบัตรนะครับเขาเป็นคน สร้างรายการขายนี้ขึ้นมาเอง สร้างรายการขายนี้ขึ้นมาร่วมกับ Lotus นะครับก็คือพอเราสั่งออเดอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยแคชเชียร์ตรงที่จุดแลกบัตรเนี่ยเขาจะรับเป็นคนรับออเดอร์แล้วก็เดินไปสั่งแต่ละร้านแล้วก็ไปเอามารวมมาให้ที่จุดแคชเชียร์แล้วก็ให้ไรเดอร์ไปรับนะครับหรือว่าลูกค้ารับเองแล้วก็ไปรับเงินได้นะครับราคาก็นี้ครับมี Lotus Eat มีหลายสาขานะครับลองดูเอาแล้วกันนะครับ นะครับมีหลายร้านนะครับแต่สาขาโลตัสก็ไม่เหมือนกันเรามาดูกันนะครับ สิ่งที่เราสั่งมาคืออะไรบ้างเอ่ยนะครับ นะครับ Lotus Eat Secon Square นะครับเห็นไหมครับดูรายละเอียดกัน นะครับเราสั่งมานะครับเบ็ดเสร็จจ่ายไป120 บาทครับนี่ฮะ เราสั่งเส้นใหญ่ราดหน้าหมูราดหน้าสยามอินเตอร์ครับ50 บาทครับอันนี้ถูกราคาปกติเนาะ แกงเขียวหวาน ร้านผัดเครื่องในไก่ผมนึกว่าอันนี้ fail นิดนึงนะครับร้านนี้ เดี๋ยวดูกันเป็นไงข้าวไข่เจียวบวกแกงเขียวหวานร้านข้าวไข่เจียวนัวเห็นไหมครับ ค่าส่งจะแพงหน่อยเพราะเขาคิดค่าส่งตามจริงเหมือนส่งของผ่าน Lalamove นะครับแต่ว่าถ้าค่าส่งราคาอย่างนี้เราก็ไม่สั่งเหมือนกันครับพอดีใช้ True Point มี True Point เยอะก็ใช้เป็นส่วนลดไปนะครับเบ็ดเสร็จจ่ายไปอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันของจริงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ร้านข้าวผัดเครื่องในไก่ครับนี่ คุณผู้ชมดูนะครับ เขาเขียนว่าอะไร เขียนว่าแกงเขียวหวานเฉยๆใช่ไหมครับไม่ได้บอกแกงเขียวหวานร้านข้าวนะครับผมได้มาตกใจเสียความรู้สึกมากเลยร้านผัดเครื่องในไก่ Lotus Eat Secon Square นะครับไม่ตรงปกครับ มีการบอกแค่นี้แกงเขียวหวานร้านผัดเครื่องในไก่เห็นไหมครับ ก็บอกว่าแกงเขียวหวานไม่บอกเขียวหวานราดข้าวพอมาจริงอ้าวกลายเป็นแกงเขียวหวานราดข้าวครับใส่กล่องกระดาษมาอีกโอ้ถ้ามันนานหน่อยมันจะเละไหมอ่ะ นี่คือแกงเขียวหวานราดข้าว45 บาทก็คือเยอะนะครับเยอะแต่ว่า แหมไอถุงพลาสติกเนี่ยไอถุงพลาสติกเนี่ยนะครับที่มาปิดตรงเนี้ยเอาไปใส่แกงดีกว่าไหมนะครับแยกมาข้าวแกงครับดันลาดมาซะจริงๆแล้วไอ้คำอธิบายรายการผมแค้นใจเงี้ย แกงเขียวหวานไม่ได้บอกว่าราดข้าวซะหน่อยจริงไหมฮะ แล้วทำไมเป็นราดข้าวล่ะใช่ไหมฮะ รสแกงเขียวหวานถุงก็เปล่า45 บาทอะไรแกงเขียวหวานราดข้าวครับเฉย45 บาทครับนี่ ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่พอใจกับการเขียนนะครับเขียนอย่างนี้นะครับหลอกลวงนะครับ พิจารณาดูนะครับนี่มีเลือดไก่3ชิ้นมีไก่อยู่ 3-4 ชิ้นครับใช่ครับผม ครับคุณผู้ชมมาต่อเราชิมแล้วนะครับเราชิมแล้ว รสชาติเขาดีนะครับเผ็ดเผ็ดเผ็ดกำลังดีนะครับรสชาติดีทีเดียวแต่ไม่น่าราดบนข้าวเลยอ่ะถุงพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยใส่ถุงก็หมดเรื่องแล้วมีการถุงไปรองแล้วโปะอ่ะ นะครับถือว่าเฟลมากเลยนะฮะร้านนี้ ร้านผัดเครื่องในไก่นะครับ เขาเขียนเมนูเฉยว่าแกงเขียวหวานไม่ได้บอกว่าราดข้าวด้วยซ้ำนะครับนี่45 บาทครับปริมาณก็โอเครสชาติดีครับอีกอันนี้ร้านนี้ครับ ร้านนี้เซตนี้ครับ70 บาทครับ ร้านข้าวไข่เจียวนัวครับข้าวไข่เจียวกับแกงเขียวหวานไก่ครับ70 บาทครับสมน้ำสมเนื้อนะข้าวไข่เจียวครับนี่แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ ผมแกะดูแล้วนะครับรสน้ำเขาก็รสชาติถ้าจะเผ็ดน้อยกว่าร้านนี้นะครับเผ็ดน้อยกว่าร้านนี้นะครับร้านนี้แต่ออกเค็มๆนิดนึงนะครับก็รสชาติใช้ได้อยู่นะครับไก่เป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับแหวกนับแล้วแต่เสียความรู้สึกตรงว่าแกงเขียวหวานอะไร ใส่มะเขือไม่ใช่นะฮะมะเขือถูกต้องใส่ถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ผมจะพลิกให้ดู เจอไหมอ่ะเห็นไหมแกงเขียวหวานอะไรบ้านใครเขาสั่งทำใส่ถั่วฝักยาวครับเห็นไหมครับ แกงเขียวหวานใส่ถั่วฝักยาวใส่มาเยอะด้วยนะโอ้ตลกไหมอ่ะมะเขือถูกจะตายคลองเตย โลละ10 บาท20 บาทนะครับหน้ามันถูกนี่โล7 บาทด้วยซ้ำ นะครับหน้าแพงอะโลละ30-40แค่นั้นน่ะ แกงเขียวหวานที่ไหนใส่ถั่วฝักยาวรสชาติดีครับแต่เสียความรู้สึกแกงเขียวหวานใส่ถั่วฝักยาว ร้านนี้ครับร้านนี้ผมสั่งกินประจำเลยราดหน้าสยามอินเตอร์ครับ50 บาทครับราดหน้าน้ำเขาดีนะครับน้ำเขาดีหมูเขายังอยู่ประมาณ 5-6 ชิ้นนะครับแต่หมูเขาก็นุ่มโอเครสชาติดีน้ำดีครับอันนี้ นี่ครับ50 บาทเลยสั่งมา2ชุดเลยนะครับสั่งให้มันได้200อัพแล้วมันลด90 บาทอันนี้ร้านราดหน้าสยามอินเตอร์นะครับร้านเนี้ยดีแล้วก็มีร้านของสกายลาก็โอเคมาตรฐานของเขาอะนะครับ ผมเคยสั่งมาแล้วจากไลน์แมนนะไม่แน่ใจว่ารีวิวไปหรือยังนะครับอันนี้นะครับร้านราดหน้าสยามอินเตอร์ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับเซตนี้50 บาทราคาจริงผมก็ไม่ซื้อนะ ใช้ส่วนลดเอานะครับใช้ส่วนลดผมทำกับข้าวเก่งผมทำกับข้าวกินเองด้วยส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าคำนวณแล้วมัน ไม่ถูกกว่าทำกินเองไม่สั่งนะ อันนี้50 บาทครับถุงละ50ถุงละ50ครับร้านหน้าสยามอินเตอร์รสชาติดีฮะอร่อยครับร้านนี้ติดใจ อันนี้ร้านข้าวไข่เจียวนัวเสียความรู้สึกที่ เซตนี้70 บาทเสียความรู้สึกที่ แกงเขียวหวานใส่ถั่วฝักยาวมาสูตรไหนเนี่ย อันนี้อีกอันนี้คือร้าน ร้านผัดเครื่องในไก่ เมนูเขียนแค่ แกงเขียวหวานเฉยๆด้วย แล้วผมไปต้องดูผมไปดูใน foodpanda นะถึงรู้ว่าอ๋อแกงเขียวหวานไก่โอเค ช่วงนี้เกาไม่กำเริบลองสั่งมากินก็ได้เพราะจะเอาน้ำแกงเนี่ยไปใส่แกงเขียวหวานที่เรามีอยู่จะทำแกงเขียวหวานปลาบึกครับมีอยู่ตอนนั้นไปซื้อปลาบึกจากอุดรมายังอยู่ที่แช่แข็งเลย <laughs> ครับจะเอาน้ำไปผสมกันกับน้ำที่ผมมีอยู่ อ่ะร้านนี้ครับ45 บาท แต่ไม่น่าราดเลยน่าแย่ครับ พิจารณาดูครับ Lotus Eat Secon Square ครับ เบ็ดเสร็จผมจ่าย 120 บาทนะครับ ค่าส่งใช้ True Point ลดไปส่งฟรีนะครับ แล้วก็ลดอีก 90 บาทนะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ Rider Review